กรดไหลย้อนมันจะมีผลกระทบกับการตั้งครรภ์ไหมอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่ใช่ค่ะ
โอเคอันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวนะคะยุ้ยอะตอนตั้งครรภ์ คือไม่ได้เป็นกรดไหลย้อนปกติทุกอย่างเลยนะคะพอตั้งครรภ์สักประมาณเดือนที่สามที่สี่แพ้ท้องแล้วก็ถุงถุงน้ำของเขาว่าถุงน้ำคร่ำเนาะมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วเราเป็นคนตัวเล็กอะค่ะแล้วมันเบียดกระเพาะอาหารเดือนที่สี่เดือนที่ห้าที่หก ยุ้ยเป็นกรดไหลย้อนขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวเพราะว่ามันไปเบียดกระเพาะอาหารเวลาเรากินอะไรเข้าไปมันเกิดดันขึ้นกินอะไรเข้าไปมันดันขึ้นคือน้ำในกระเพาะอาหารน้ำในท้องน้ำคร่ำอะค่ะมันเยอะเกินไปถามว่ามีผลอะไรไหมไม่มีผลอะไรแต่ว่ามันจะลำบากตรงที่ว่า มันจะไม่สบายตัวนะคะมันมันจะอ้วกบ่อยนะคะแล้วก็มันจะจุกบ่อยมันจะกินอะไรไม่ค่อยได้คือปกติเวลาคนเราไม่ตั้งครรภ์ใช่ไหมคะเราก็กินอาหารสามมื้อได้ปกติแต่พอตั้งครรภ์ปุ๊บกินเยอะอัดไม่ได้นะคะมันจะอ้วกก็เลยต้องกินทีละน้อยๆแบ่งเป็นมื้อนะคะวันหนึ่งกิน ห้าหก มื้ออย่างเงี้ยยุ้ยอะ ตื่นมากินกลางคืนอะ ทุกสามชั่วโมงอะค่ะมันหิวมันหิวเหมือนกับว่าเราอัดกินอะไรไม่ไม่ได้เลยช่วงเดือนที่สี่ที่ห้ากลายเป็นว่าเป็นแพนิคเลยนะคะเป็นซึมเศร้าเลยแบบว่าร้องไห้เลยค่ะเหมือนกับว่าใจมันสั่นมันหิวตลอดเวลาคือร่างกายมันแปรปรวนเนาะอันนี้คือแล้วแต่ฮอร์โมนของแต่ละคนนะคะยุ้ยหายประมาณเดือนที่หกนะคะกรดไหลย้อนเนี่ยประมาณที่หกที่เจ็ดก็หายละเรื่องแพ้ท้องนะคะมันก็มีผลเหมือนกันคือคือมันต้องปรับ <laughs> ปรับการกินอาหารค่ะก็ไม่ไม่เป็นไรแต่ถามว่าเป็นกรดไหลย้อนกระทบต่อการตั้งครรภ์ทำให้แท้งไหมก็ไม่มีผลนะคะก็แค่เราแค่ปรับการกินอาหารให้มันเหมาะหรือว่าต้องแบ่งเป็นมื้อน้อยๆแล้วก็กินบ่อยๆแค่นั้นเองนะคะเครียดนิดนึงนะคะช่วงที่ ที่แพ้ท้องเนี่ยนอนกับว่ารับหิวกับบ่อยเหมือนเป็นคนที่หิวอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะยุ้ยแพ้ท้องอ่ะแล้วแพ้ท้องจนแบบ ไม่ได้หลับอะค่ะมันหลับไม่ได้มันหิวเนาะตื่นขึ้นมาใจสั่นอีกละกินกินอย่างนี้เลยอะค่ะกว่าจะผ่านไปได้นี่แบบร้องไห้หลายรอบละเป็นบ้า <laughs> เป็นผีบ้าเลยเจ้า โอเค
ค่ะ